มีเรื่องกับใครก็เมื่อกี้ใครแทงบ้างเมื่อกี้ใครอุ้มใครแทงบ้าง ก็มาเคลียร์ดิก็มาดิ ก็มาดิ
เลขอะไรนะ
เก้าสองหกครับ
อยู่ในเบลเนี่ยมาดิ
เออพี่พี่มาฟังมาฟังเขาทะเลาะกัน
เปิดเลย
ดังนะ
อยู่ในเบลเนี่ยมาดิ
มาฟังดูมาฟังดู
ระวังโดนนะไอ้ขบ
คำว่าแรกเลยที่เจอลุงได้
ปรับวงมายังไงผมฟังไม่พูดอ่ะ
พร้อมทุกอย่างไม่เคยพลาด
ไม่ไม่ได้งอนพี่คือเขางอนผมก่อนผมพูดเลยน้ำเสียงเขาอะ
มาผมถึงแล้วเกลแกง
ไม่ไม่ตรงนั้นอะคือ
ไปเร็ว เหี้ย
จ้าครับ
มีอะไรให้พูดไหม
เหี้ยมันอยู่ไหนวะฟัง
ไม่เวลาตัวเองแบบเออมันน้องถามว่ามุกม็อบผิดมันตอนที่ขายของเฟลเมื่อวานอ่ะ ไม่ไม่หว่าถามทำไมม็อบ ไม่ถามเลยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่หว่าไม่ถามบ้างอ่ะ
พี่ชายครับขอใจแป๊บนึงได้ไหมผมมาเอากล่องเฟลครับโอเคครับ
ตีแล้วนะครับตีแล้วนะครับ
เหี้ยตุลาคนเยอะ
ขึ้นเรียบร้อยยัง
ขอไอติ
ครับกันแล้วครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตุลาเป็นคนเยอะอ่ะ
แตกปะ
ไม่เอาสิครับไม่เอาสิครับอย่าพูดแบบนั้นสิบอส เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบนะครับมันติดร้อยไม่ใช่เหรอบอส
ว่ารีบไปสถานีรถไฟ
ติดร้อยติดร้อย
จะกำลังจะโทรไปบอก
โคตรสวยจริงๆอ่ะ
โอ้ย
บอกเองว่า
ตุลา
ว่าเป็นคน
ตุลาเป็นคนเยอะนะไอ้เนี่ย
เก้าสิบแล้วครับ
คนมาเอาของ คนมาเอาของยัง
วอโปคอ
มานี่มานี่มานี่มาฟังคนเถียงกัน เร็ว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 
ยาฮูยาฮู ยา บอสทำไม
พอบอกว่าคน
อะไร
ตอนผมไม่หายอ่ะมันมันไม่เกี่ยวใช่ปะ
คอนไม่หายไม่ไม่คอนไม่หายสิ
อ๋อ
เอาคอนไปเก็บเดี๋ยว
ครับได้
บัตรประกันหรือยัง
ทำบัตรประกันเลยใช่ไหมครับ
ต้องทำเลยสิ
แสนหนึ่งเลยอ่ะบอส
มีเอามาเอาไงกับผมเอาไงกับผม
เอ่อพี่ชายครับ
เอามามามา
เอ่อผมที่มาเอากล่องเฟลพี่ชาย
มานี่มานี่มา
บอสบอสรถ
โอ้ยกูหา
บอสบอสไม่ถึงแสนบอสไม่ถึงแสนผมดูผิด
มันเล่นขอบได้ไหม
บอสบอสไม่เอาแล้วครับบอสไม่เอา
ขอบคืออะไรนะโอเค
ขอบสะพานอ่ะ
ตุลามันโคตรเยอะอะ
เล่นขอบสภา
สะพานสะพานแบบว่าเหินเหินอะไรอย่างเงี้ย
ขอบสะพาน
อ๋อได้ได้
เลขสี่สิบสองอ่ะนะเลขสี่สิบสี่
ต่อไปจะตีของใครครับเดี๋ยวผมถ่ายของไปให้คนนั้น
พี่ชายผม
ขบปะครับไม่ขบปะ
อ่า ของปีเตอร์สองนี่คือครบแล้วใช่ปะ
น่าจะยังครับน้องตีเหรียญเฟลอยู่มั้งครับ
อ่าอ่าอ่าตีทีเดียวเลยนะ
รถนะ
เดี๋ยวกูดึงไปถามตรงกูเดี๋ยวไปถามว่าพี่ธุระพี่เป็นอะไรเยอะเถอะโอ้ยเรือ ยี่แต่โทรศัพท์
แต่ต้องให้กี่บาท
เหี้ยไปคุย
เดี๋ยวค่อยให้ลุงค่อยให้
เงินเขาเปรียวจัวเลยมาคนทีวะ
เก็บไว้
แสนสองหมื่น
ใช่ครับใช่ ต่อไปของใครครับต่อไปของใคร
ปีเตอร์สองครับ
ปีเตอร์สองเสร็จแล้ว
โทษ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 
จะขึ้นของคนอื่นต่อไหมหรือว่ารอก่อนเพราะว่ายังไงทรัพยากรคงไม่พอ
เดี๋ยวเราใช่ครับขึ้นให้สองคนพอไหมครับตอนนี้
พอพอ
โอเคครับ
เดี๋ยวโรเบิร์ตไปที่ war zone เลยก็ได้นะเดี๋ยวไปเจอกัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับด้วยครับเดี๋ยวรถมันไม่พอ
โอเคโอเค
ลุงลุงขับคันนี้ไปลุงคันนี้คันนี้เดี๋ยวผมเบิกผมเบิกให้ผมเบิก